อ่ะชมครับ ขอเสียงดังๆ เชียร์กันหน่อยแล้วตบมือ
ไปช้าๆไม่ต้องรีบลูกไปนิ่มๆดี
โอ้โห
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องคิดมากไปยืดไป
โอ้ยผ่านผ่านผ่าน เอ้ย
พี่กิ๊กอยู่ไหนครับพี่กิ๊กต้องมีรางวัลให้น้องๆแล้วว่าพี่กิ๊ก
สุดยอดไหมครับตบมือดังๆ
เอาเสียงตบมือ